สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft อีกแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะสำหรับรหัสนี้นะ แล้ววันนี้ก็มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ประตูทางลับเนี่ยก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าบ้านเราเนี่ยยังไม่มีเหล็กเลยนะครับ มีแต่หินนะ แต่ว่าก็ยังตกแต่งให้มันสวยขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็ต้องทำอุปกรณ์ด้วยอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ต้องแบบว่าต้องปรับเน็ตด้วยเน็ตกลับมาเร็วแล้ว โอเค ไม่โทษเน็ตแล้ว <sighs> ถอนหายใจเลยทีเดียว นี่ครับ ระบบรักษาความปลอดภัย นี่ครับ คือเรียกได้ว่าแบบว่า โอ้โห คือแบบให้เอาแบบว่า คือแบบว่า ยิงยังไง คือแบบว่า ซอมบี้เข้าไม่ได้อะ เฮ้ย เอาเร็ว มืดแล้ว นอนดีฟ่า เดี๋ยวเราจะไปออกประตูทางลับนะครับ แต่ก็ต้องระวังนะ เอา pickaxe กับไอ้พวกที่มันกำลังจะพังมาใช้ครับ ไอ้พวกไม้เนี่ยที่มันเป็นไม้เนี่ย เป็นเศษไม้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไปเผานะครับ จะได้เป็นของ ดินเนี่ยก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไร เนื้อเน่าเอาไป พอกิน ผมกดกินแล้วแหละ แต่มันกินไม่ได้ เอาเนื้อพวกเนี้ยอะไร เอาไว้ก่อนตรงนี้ เออ เนี่ยแหละ ไป ถือดาบขึ้นมาก่อน ปิดประตู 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 ปิด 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 ซอมบี้กับครีปเปอร์ครับ แมงมุม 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 เฮ้ย อย่ามาระเบิดตรงนี้ ไปไกลๆ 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 เอ้ย ตาย เก็บเวล เก็บเวล ครีปเปอร์เกราะทองไม่เอานะ เนื้อเน่าครับ ฟาร์มซอมบี้เหรอ ฟาร์ม อ้าว เจอซอมบี้แบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ พี่บี้ เอ้ย พี่บี้ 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 โอ้ พี่บี้โจมตีด้วยไฟ พี่บี้แจกความหัวร้อนครับ พี่บี้แจกความร้อนแรง แหม พี่บี้แจกความร้อน โอ้ย พี่ตั้น พี่ตั้น นี่พี่ตั้น มาดิ พี่ตั้นออกมา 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 พี่ตั้น พี่บี้ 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 ต้องต่อยกับพี่บี้อ่ะ พี่บี้เนี่ยเราพอสู้ได้ครับ พี่ตั้นเนี่ย โนสน โนแคร์เลยนะ ไม่น่าหลบได้นะ ซิกแซกดิจิตอลดิจิตอลนะ หลบแบบดิจิตอล หนี หนีทันทีทันใด เมื่อท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดเกี่ยวอะไรล่ะ เก็บ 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 เก็บไม่ได้ ไม่เป็นไรช่างมัน โอเคครับ กินครับ กินเนื้อแกะ โย่ skeleton ไอ้หนู มาดิหนู อยากเจอว่ะ ลูกพี่บี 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 เออ ลูกพี่บี ลูกพี่บี ไปแล้ว ลูกพี่บี ลูกพี่บีวิ่งโคตรเร็วอะ ไม่อยากมาเสียของนี้ไม่เอา ไปแล้ว อ้าว ลูกพี่บี ลูกพี่บี หนีดิครับ เจอลูกพี่บีอย่างนี้ มันก็ตามไม่เลิก อย่าเพิ่ง ลงทางหลุมหลบภัยก่อน โอเคครับ ไปครับ ถึงลูกพี่บีมานี่ก็น่าจะสู้ ก็น่าจะไม่ทันนะ เพราะว่ามีการรักษาความปลอดภัยที่ดีมาก ทานตอนนี้แทบจะไม่ อาหารตอนนี้แทบจะไม่ขาดแคลนเลย โอเค ดาบตัวนี้คือใช้จะพังนะ คราฟอะไรดี รองเท้าหนังไม้ ไม่มีไม้หรอในตัวผมเนี่ย ต้องไปตัดไม้แล้ว ต้องไปตัดไม้แล้วไม่ได้ละ ไม้ไอสติ๊ก ไม่มีทอร์ช ทอร์ชผมเก็บไว้ในกล่อง เบรี่เบรี่โบ เบรี่เบรี่โบ โนเล สแลบเอามาทำอะไร ที่เล่นเพลง ฆ่าแมงมุมตายแต่ว่าไม่ได้อะไรจากแมงมุมเลย เฮ้ย เจอลูกพี่บี้ทีเกือบตาย เดี๋ยวต้องสลับของแล้ว ต้องเก็บของไว้ เดี๋ยวต้องมาคราฟกล่องอีก ต้องคราฟกล่องอีกแน่นอน ถ้าจะใช้อะไรตัดไม้วะ นั่นดิ ลงไป ลงไป วู้ฮู้ โอเคครับ ลงมา จะใช้อะไรตัดไม้ โอ้ย มานี่ Very very bow very very bow oh no la very very bow โมนาสเต ของกินเนี่ย เมื่อก่อนเอามาแทนทราย เอามาแทนแซน ของดีทั้งนั้นแหละ เก็บไว้ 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 เฮ้ย เฮ้ย ขนแกะเหรอ มีขนแกะอยู่หนึ่งอัน เอามาแทน มอสติ๊ก ไอ้สติ๊กมีอันเดียวเอาไปทำอะไร เอาแต่ของไม่จำเป็นออกไปนะครับ ลืมปิด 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 ลืมปิดทางเข้า เฮ้ย แกะ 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 ฟันครับ ฟันอย่างเดียวอะ ฟันต่อฟันครับ แขวต่อแขว สี่ตัวเลย วิ่งใส่เดี๋ยวนี้ วิ่งใส่ วิ่งใส่แกะครับ โอเคครับ เรียกได้ว่าแกะเนี่ยจะได้ของเยอะมาก เฮ้ย เจอแกะอีกตัว เจอแกะอีกหนึ่ง เจอแกะอีกหนึ่งตัวนะ โอเคครับ ฟันสองครั้งตาย อะไรวะน่ะ ต้องมาหาเมล็ดข้าวด้วยนะเนี่ย เพื่อไปปลูกด้วยเนี่ย แต่ไม่มีถังน้ำนะเนี่ย ต้องหาหมู่บ้าน NPC ซะแล้วเนี่ย มันจะมีเหมืองอยู่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ไม่มีครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราก็จะไปฆ่าแกะนะครับ อีกหนึ่งตัว เพราะว่าผมเห็นอยู่แกะ มันไม่ได้หายากอะไรหรอก นี่ครับ ประตูลับเราอยู่นี่ ไม่ไกลเท่าไหร่ ที่สร้างประตูลับแห่งใหม่อยู่ นี่ไง ฟันกันตายอ่ะ เราต้องหาผลผลิตด้วย แกะเจอเยอะนะครับผม แกะให้เนื้อเยอะสุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเจอแกะนี่ก็ฟันเลยนะครับ แต่เป็นแกะสีขาวนะ แต่แกะสีนี่ก็เอาหมดอะ เอาหมดอะตอนเนี้ย พังคามือครับ ขวาน ต่อยกับแกะครับจังหวะนี้ อุ้ย เจอแกะอีกแล้ว จะเจอง่ายอะไรขนาดนั้นเนี่ย โอเค ลงได้ละ ปิดด้วย ปิดด้วย เออ ปิด โอเค สวย เออ เจ็บ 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 ได้เนื้อแกะประมาณ 10 อันครับ เอาเนื้อแกะมา โอเค 20 อันครับ 20 อัน นี่ครับ เราก็คราฟครับผม คราฟไม้มาเยอะๆ <coughs> Scaffolding Scaffolding อยู่บน scaffolding คือเราจะทำตรงนี้เป็นพรมดีไหม ตรงนี้เป็นพรม นี่เป็นพรมแล้วก็นอน พรม หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้นะ เอา นี่ ขนแกะมาทั้งหมด นี่ ครับผม สามอัน ว้า หนึ่ง สอง สาม เออ มีเหลือสี่ สี่ดิ อีกสาม เอาไปไว้ไหนอีกอะ ไม่ได้ สอง หนึ่ง ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ไม่ได้อยู่ เอาได้ ไม่ใช่นะ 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 ไปเอาอีกนะ อ่ะนะ ไปเอาอีกนะ นี่ เป็นไง นี่ โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็แต่งบ้านเพิ่มแล้ว ตอนนี้ก็มืดค่ำเรียบร้อย นอนสิครับ รออะไร โอเค ตื่นมาเนี่ยเราก็ยังมันจะไม่ออกไปแล้วกัน ไม้ในตัวมีประมาณ 13 เก็บไว้ก่อน เพราะว่าในตัวก็มีไม้เยอะอยู่ไง เราก็จะทำเป็นกล่องแล้วกันนะครับ กล่องนะครับ เพราะว่าตอนนี้กล่องมีน้อยครับ กล่องนี้ แล้วก็จะขุดดิ่งเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นกล่อง กล่อง กล่อง เรียงรายเลย เฮ้ย เราก็จะทำชั้นใต้ดินดีนะ ก็มาตรงนี้สิ ที่ขุดมาสิ อ๋อ นี่ ที่ขุดมา เออ เออ อ้าว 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 อาโนริมาโนราเต อะไรอะ เอาไม้มา ไม้ มา ไม้ มา ไม้ คราฟกล่องมา คราฟกล่อง คราฟกล่อง คราฟกล่องเพิ่มครับ กล่องเพิ่ม กล่องเพิ่ม นี่อ่ะ สามกล่อง เอาอีกหนึ่งกล่อง หนึ่ง สอง อีกหนึ่งมา สี่แล้ว ขุดดิ่งครับ ขุดดิ่ง ขุดดิ่งลงไป ประมาณสองช่วงบล็อก โอเค ขุดมาตรงนี้ก่อนครับ โอเคครับ แล้วเราก็เอาหิน เอาหินนะ อ่ะนะครับ นะ นี่ จะไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ดิน หินมาโด หิน ไม่ใช่ดิน นี่ไม่สวยเลย โด นี่ครับ ตรงนี้เราก็จะมีบันได บันไดประมาณเยอะอยู่ นะครับ ไม้สติ๊กมาแปดอัน บันไดอีกสาม โอเค อะไรมาแทนของก่อน ไม่ตรงนี้ดีกว่า แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้นะ นี่เอาอันนี้มา นี่แหละ เฮ้ ไปขุดมาทำไมเรา เอาดินไปเก็บไว้ เพราะว่าดินไม่ค่อยได้ใช้แล้ว อย่าเพิ่งไป เราก็จะขุดขุดขุดนะ ขั้นแรกเอาทอสมา โอ้ขึ้นมาก็จะมีอันนี้ต้อนรับทอสต้อนรับเลย ไม่ได้เหรอ อ่ะเอาตรงนี้ก็ได้ นี่ครับ ขุดเพิ่มไว้ขุดเพิ่มขุดเพิ่ม เบโบ ลี นี่นะ นี่เรียบร้อย แล้วก็ย้ายไปอีก ย้ายไป ย้ายไป นี่แล้วก็เพิ่มอีกตรงนี้นี่ ตรงนี้ก็จะเยอะขึ้นละ เดี๋ยวเราหาของเยอะๆนี่ก็จะเก็บพวกหินนะ แบบว่าพวกของสำคัญสำคัญนะพวกเนี้ยอ่ะนี่ เฮ้ยนี่แตงโมก็มาใส่ตัวไว้ ด้านล่างเอาเป็นแบบว่า ทำสวนเลยแล้วกัน ทำแบบเต้บ้านสวนเลยแล้วกัน เอาไปเก็บไว้ <laughs> เอาไปเก็บไว้ มาสติ๊กไป ของหรือว่าพวกเนี้ยเก็บไว้ ขนแกะเอาเก็บไว้ ทอสจะพึ่งทอสเดี๋ยวจะใช้อยู่ เดี๋ยวทอสปักตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ นี่นี่ให้มอนไม่เกิดนะครับ นี่นะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอันนี้ก็ห้องเก็บของ แต่ว่าก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้หรอก เฮ้ย แต่ว่าอาจจะทำเป็นที่ทางไปลับก็ได้นี่ ทางแบบว่าทางฉุกเฉินอะ อาจจะไปทางนี้บ้าง ไปทางนู้น ไปทางนู้น ทางนี้ ทางนั้น เพราะว่าสี่ทิศเลยครับ สี่ทิศ สี่ทาง ยกเว้นตรงนี้ก็มีนี่ เพราะว่ามันจะสื่อขึ้นไปอยู่ตรงเนี้ย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ที่เราจะต้องทำทุกวัน เคลียร์มอนครับผม ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับ ห้ามออกทางออกธรรมดาเด็ดขาดนะ ไม่ออกทางนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์มอนแล้วผมก็จะจบคลิปแล้วนะครับ นี่ครับ เคลียร์มอนครับ มันมีมอนให้ผมเคลียร์ไหมเนี่ย แต่มีพ่อค้าให้ผมเคลียร์ทุกคน อี อย่าเข้ามา อี พ่นน้ำลายใส่แล้ว ห้าว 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 อี ห้าว ห้าว อุ่นห้าว อี อุ่นห้าว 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 ห้าว ห้าวหลาย ห้าวหลาย หาย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เข้าลงไปเซฟก่อน ไปดูทางฉุกเฉินกัน ปิดแล้วหรือยัง ปิดแล้ว โอเค อาย เรียบร้อยครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ